สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาอยู่ในจุดอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ป่าไม้นะครับได้กั้นเขตอนุรักษ์ไว้ชัดเจนนะครับ ของเราก็ไม่ล้ำไปนะครับ วันนี้ผมมาปลูกหญ้ากินนีครับ ช่วงเวลาก่อนทำงานนะครับ มีเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ตื่นมาก็ รีบขับรถมาที่สวนนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ จากที่ทำงานนะครับ ก็ประมาณ 18-19 กิโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ เร่งทำงานนะครับ อันนี้เป็นหญ้ากินนีนะครับ กินนีสีม่วงนะครับ <coughs> ซึ่งพอเขาโตแตกกอนะครับ เขาก็จะร่วงขยายเม็ดเองนะครับ แล้วก็งอกตามธรรมชาตินะครับ ค่อยๆขยายนะครับ เป็นแหล่ง อาหารสัตว์อย่างดีนะครับ ที่เรา สามารถที่จะเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงแพะ นะครับ เรามีแหล่งอาหารสัตว์เองนะครับ เราก็ประหยัดต้นทุนนะครับ สามารถที่จะ มีอาชีพได้หลายๆอย่างนะครับ ก็ เร่งมือทำไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องแข่งกับเวลานะครับ ผมไม่ได้มีเวลาอยู่สวนทั้งวันนะครับ แต่ก็ ชอบที่จะพักผ่อนดูแลนะครับ พื้นที่ ไร่นานะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็หญ้าขนนะครับ ค่อยๆขยายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกินนีม่วงนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนั้นอีกกอหนึ่งนะครับ โซนตรงนี้ก็กำลังเผาไปนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สลับกับที่ทำกินกับป่านะครับ เหมาะกับการ พักผ่อนแคมปิ้งนะครับ อันนั้นก็จะเป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ ที่ผม ได้เอาเม็ดนะครับไปโรยนะครับ ปรากฏว่างอกนะครับ ก็อยู่ในเขตป่านะครับ ที่เขาล้อมไว้นะครับ ก็ ค่อยๆให้น้องขยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะครับ เพื่อ อนาคตจะมีคน มา เกี่ยวมาตัดไปใช้นะครับ ก็ให้มันขยายไปนะครับ เข้าสู่เขตป่าไปนะครับ เหมือนแถวเขาใหญ่แถว ลพบุรีนะครับ ที่เขามี อาหารสัตว์ชัดเจนนะครับ ที่เขาสามารถที่จะเลี้ยงวัวได้ สวยๆนะครับ นี่ครับ ก็สมบูรณ์ด้วยธรรมชาตินะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ